เครื่องรางเขาควายเผือก วัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างขึ้นจากปรากฏการณ์อาถรรพ์ทางธรรมชาติ เขาควายเผือกแท้ๆที่ถูกฟ้าผ่าตาย เขาควายเผือกถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์หายากยิ่งในโลกเครื่องราง ในตำนานเชื่อกันว่าผู้ใดได้ครอบครองเครื่องรางจากเขาควายเผือกฟ้าผ่าจะเป็นผู้เรืองเวทมีฤทธิ์ อำนาจสูง และได้รับพุทธคุณครบเครื่อง ทั้งป้องกันคุณไสยเมตตามหานิยมเสน่ห์ค้าขายรุ่งเรืองปกครองผู้คนด้วยบารมี ของแท้ ต้องสังเกตจากความละเอียดของลายแกะสีขาวอมเทาเนื้อแน่น มวลสารธรรมชาติ ผสานพลังอาถรรพ์ผ่านพิธีปลุกเสกเข้มขลังตามสายวิชาโบราณหนึ่งในผู้สร้างที่เป็นที่เคารพยิ่ง หลวงพ่ออ่ำเกสโรพระเกจิ ผู้เรืองเวทแห่งวัดหนองกระบอกจังหวัดระยองผู้สืบสายวิชาวิทยาคมชั้นสูงยุค ตั้งแต่รัชกาลที่ 5 จนถึงรัชกาลที่ 9 ท่านสร้างแพะเขาควายเผือกขึ้น เพื่อเสริมพุทธคุณ ด้านเมตตามหานิยม และเสน่ห์แรงสุดขีด มีความเชื่อว่าการแกะเขาควายเผือกเป็นรูปลักษณ์ต่างๆ เช่น แพ้เมื่อประกอบกับการลงอักขระ และปลุกเสก เฉพาะทางจะยิ่งเพิ่มความเข้มขลังให้เครื่องรางชิ้นนั้น จนสามารถปัดเป่าอาถรรพ์แก้กล แก้มนต์กันผีกันฟ้าผ่าได้ ทั้งทางบกและทางน้ำทุกวันนี้ เครื่องรางจากเขาควายเผือกแท้ โดยเฉพาะที่มาจากควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตาย เป็นที่ต้องการสูงในหมู่นักสะสมบางชิ้น ราคาพุ่งสูงถึงหลักล้านบาท นี่คือพุทธศิลป์ที่ประสานพลังธรรมชาติกับพลังจิต สร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นเกราะแห่งอำนาจที่แท้จริง